อ่าถึงถึงจุดทางฉุกเฉินน่ะ
เก่ง อืม
ความเร็วอยู่ประมาณร้อยกว่า
อืม
แล้วรถสิบล้อเขาอยู่อย่างงี้ปะล่ะ แล้วทางฉุกเฉินอยู่อย่างงี้แล้วต้องฉีกขึ้นรถสิบล้อเนี่ยกำลังจะขวางทางฉุกเฉินถ้าสิบล้อขวางปุ๊บผมขึ้นไม่ได้เลย
อืม
พอดีดวงอะ สิบล้อเขายังไม่ถึงผมปาดหน้าสิบล้อแล้วเหินขึ้นทางฉุกเฉินอะ
อืม
แต่เหมือนตายงั้นแล้วก็
ครับ ของหลวงพ่อเดิม
ของหลวงพ่อเดิมเนี่ยถูกพนมรอบ
นะกุวัดพนมรอก
รอบสองนี่หลับในโอ้โห
องค์นี้ได้มาจากภูมิกับ
ผมกลับ
โอ้โหแล้ววันที่สองเลยมั้ย
วันที่สองปุแตก
โอ้ปูแตกอืม อืม
ผมได้วันที่สองนะ
ใช่
มาจากลูกพี่วันนี้
ที่เราใส่พระองค์เนี่ย
อืมอ้าว
ไม่รู้นะ หลงเขาแม่สอดอ่ะเบรกแตกอ่ะ
อืม เหรอ
อืมเบรกแตก
เบิกแตก เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อสักสองอาทิตย์เนี่ย
สองอาทิตย์เบรกแตกแล้วไม่เป็นไรเลย
อืมเบรก ไม่เป็นไร
อ๋อคล้องลูกคล้องหลวงพ่อเดิม
แต่รถ หลวงพ่อเดิมกูพนมลอกเนี่ย
เหรออืม
นี่ แล้วรอบสองหลับใน หลับในแล้วรู้สึกตัวอีกทีก็จะถึงรถพ่วงแล้ว
อืม
ซัดตู้คอนเทนเนอร์เขาเลยจังๆเลย
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลยอ๋อ
<laughs> แต่แก
ชื่ออะไรเนี่ยเราชื่ออะไร
ชื่อเพชรครับผม
เพชรชื่อจริงชื่ออะไร
ครับผม สุทัศน์ครับผม
สุทัศน์อายุ
สามสิบเจ็ดปีครับ
หลวงพ่อเดิม
ครับผมหลวงพ่อเดิม
ฐานสูงเหรอองค์เนี้ย
ฐานสูงครับฐานสูง
ได้ข่าวว่าจะเป็นบล็อกแตกด้วยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด
ได้ไปจากท่านเหรอครับ
นะ อืม โอ้มีประสบการณ์สองครั้งแล้วไงคล้อง
เออสองครั้งครับผมในเดือนเดียวกันสองครั้งเลย
คล้องเลย โอ้โห ปล่อยเท่าไหร่องค์นี้
วายไม่ปล่อยแล้ว
เอาเลยเอาองค์อื่นมาเปลี่ยน
ไม่เอา ไม่เอา
นะ
ไม่เอา
เอาหน่อยดิ
ไม่เอาไม่เอา
เป็นไง
ลูกที่ดู
สบายใจ
สบายใจ
นี่บล็อกเดียวกันนี่
ไม่
บล็อกเดียวกัน
โอเคครับ